สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโชคชะตาราศีของคนที่เกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่นะครับ ในหัวข้อของ องค์พระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีมะโรง พระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีมะโรง นับเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วว่า เมื่อคนเราสิ้นอายุไข ดวงวิญญาณจะไปสถิตอยู่ตามพระธาตุต่างๆ ตามปีนักษัตรที่เกิด ดังนั้นถ้าหากได้มีโอกาสไปนมัสการองค์พระธาตุประจำปีเกิดของตน ระหว่างที่ตนยังมีชีวิตอยู่ หรืออย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ย่อมถือว่าจะได้บุญกุศลและมีอายุยืนนาน ดังนั้นคนที่เกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ เมื่อมีเคราะห์หรือ มีช่วงชีวิตใดที่มีความรู้สึกว่ามีปัญหาและมีอุปสรรค การดำเนินชีวิตไม่ราบรื่น ควรหาเวลาหาโอกาสไปนมัสการองค์พระธาตุประจำปีเกิดของตน ซึ่งคนปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ต้องไปบูชาพระธาตุวัดพระสิงห์ ถนน3 ล้าน ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หรือบางแห่งเรียกว่า พระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างที่ยังมีชีวิตอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งนอกจากความยุ่งยากต่างๆในชีวิตของท่านจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นแล้ว ยังถือว่า ท่านจะได้บุญได้กุศลและมีอายุยืน ที่สำคัญ การที่ท่านได้มานมัสการพระบรมธาตุนั้น โบราณท่านว่า ได้อานิสงส์และผลบุญมาก และอยากจะเน้นเป็นพิเศษก็คือ ตามหลักโหราศาสตร์ คนที่เกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ปีใดที่มีอายุลงท้ายด้วยเลข 6 และ 0 นับเป็นช่วงที่มีเคราะห์ ควรทำบุญมากๆหน่อย ให้ทำบุญใหญ่ ปล่อยวัวปล่อยควาย กิจการที่ทำอยู่ก็จะเจริญรุ่งเรือง มีลาภผลต่อช่วงระยะเวลาดังกล่าว ดังนั้นจึงขอแนะนำว่าควรหาโอกาสไปนมัสการองค์พระธาตุวัดพระสิงห์ หรือนมัสการพระพุทธสิหิงค์ ขอรับรองว่าชีวิตนี้ คนปีมะโรงจะดีขึ้นอย่างแน่นอน พระธาตุวัดพระสิงห์ตั้งอยู่ในวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ถนน3 ล้าน ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่รวมตัวอย่างของศิลปกรรมต่างๆแบบล้านนา การนมัสการพระบรมธาตุ การนมัสการพระบรมธาตุนั้น นอกจากจะพนมมือไหว้ แล้วควรเดินเวียนเทียน รอบเจดีย์พระบรมธาตุด้วย โดยมากจะเดิน3 รอบ แต่ต้องเวียนขวา คือหันด้านขวาหาองค์พระธาตุเจดีย์ หากมีเวลาเตรียมตัว ควรเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปนมัสการ จะให้ดีควรนำทองคำเปลวไปปิดบูชาตามความเหมาะสมด้วยก็จะเป็นการดี ส่วนการไหว้องค์พระธาตุนั้นควรพนมมือ ยกสูงให้นิ้วอยู่เหนือศีรษะ ปลายนิ้วมือมุ่งตรงไปยังยอดพระเจดีย์ค้อมศีรษะลง เพื่อรับพลังกุศลธรรม และวิมุตติธรรมจากองค์พระบรมธาตุได้อย่างเต็มที่ และทำให้มีสมาธิในการสักการะ พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐาน การสรงน้ำองค์พระบรมธาตุ การสรงน้ำพระบรมธาตุจะกระทำในวันที่มีการฉลองพระธาตุประจำปี ถ้าสามารถนำน้ำ พระบรมธาตุออกมาได้อย่างที่พระธาตุจอมทอง ก็จะมีการสรงน้ำพระบรมธาตุ แต่ส่วนใหญ่พระบรมธาตุจะบรรจุไว้ใต้ฐานองค์พระเจดีย์ การสรงน้ำจึงเป็นการสรงน้ำบนองค์พระเจดีย์ บางแห่ง มีการทำสายเพื่อดึงถังน้ำขึ้นไปถึงยอดเจดีย์ แล้วดึงเชือกเพื่อเทน้ำสงลงที่องค์พระเจดีย์ เช่นที่วัดพระแก้วดอยเต้าจังหวัดลำปาง หรือที่วัดพระธาตุจอมแจ้ง จังหวัดแพร่ อานิสงส์แห่งการสรงน้ำพระบรมธาตุ จะทำให้เย็นกายเย็นใจดับทุกข์และความเดือดร้อนต่างๆ ทำให้จิตใจสดชื่นสะอาดและมีสติ อานิสงส์นี้สามารถแผ่ให้ถึงบรรพบุรุษ ญาติมิตร สรรพสัตว์ เจ้ากรรมนายเวร และวิญญาณทั้งหลายได้เป็นอย่างดี ในบางครั้งองค์พระบรมธาตุจะเรืองแสง ฉายรัศมี หรือกระจายฉันทพันธลังสี และวิมุตติธรรมมายังผู้สรงน้ำ เป็นมหาสิริมงคลยิ่ง เคราะห์ร้ายๆต่างๆก็จะหมดไปอย่างสิ้นเชิง ท่านผู้ฟังที่เคารพ หากท่านมีโอกาส มีเวลาไปสรงน้ำพระบรมธาตุ ยิ่งบ่อยก็จะยิ่งเป็นการดี น้ำที่ใช้สำหรับสรงพระบรมธาตุ ควรเป็นน้ำสะอาด เท่าที่จะหาได้ ในสมัยโบราณท่านจะใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากถ้ำ หรือจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ในปัจจุบันใช้น้ำสะอาดหรือน้ำกลั่นก็ใช้ได้ อาจจะประทินของหอม เช่น ลอยดอกมะลิ หรือกลีบกุหลาบ หรือเจือน้ำอบอ่อนๆ ก็ได้เช่นกัน ครับผม สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับ ที่ได้ติดตามรับชมและรับฟัง เกี่ยวกับ การบูชา พระบรมธาตุประจำคนเกิดปีมะโรง สำหรับในครั้งต่อไป เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับดวงชะตาของคนปีมะโรงที่เกิดในวันต่างๆ สำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีกับทุกท่านครับ สวัสดีครับ